อ่าสำหรับงานนี้นะครับ จะเป็นอยู่ในส่วนของคำสั่ง for จะรับค่าเริ่มต้น กับค่าสิ้นสุดเข้ามา แล้วคลิกคำนวณ ค่าเริ่มต้นอาจจะเริ่มที่หนึ่งก็ได้ หรือเริ่มที่เลขอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่ อ่าพอรันโปรแกรมขึ้นมาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ค่าเริ่มต้นลงไป สมมติ หนึ่ง ถึงห้านะครับ แล้วก็คลิกคำนวณ มันก็จะหาผลรวมของเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจนถึงเลข ห้าเนาะ รวมกันก็จะได้สิบห้าแล้วแสดงผลลัพธ์ออกมานะครับ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเลขเริ่มต้นเนี่ยมีค่ามากกว่าค่าสิ้นสุด ก็ต้องแสดง message box ออกมานะครับ บอกว่าเลขเริ่มต้นเนี่ย น้อยกว่า เออ มากกว่าค่าสิ้นสุดไม่ได้ นะครับ ก็โอเค ก็ไปเคลียร์สองกล่องนี้ออก ก็ใส่ค่าออกมา อาจจะเริ่มที่ห้าถึงสิบก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกคำนวณ นะครับ ก็แสดงผลลัพธ์ออกมา ไอ้ตรงนี้ก็คือชิ้นที่ห้านะครับ ครูเฉลยไปแล้ว เฉลยแล้วในห้อง นะครับ เฉลยแล้ว ดังนั้นใครที่มาในวันนั้นก็น่าจะทำได้นะครับ น่าจะอยู่ในเครื่องทั้งหมด เดี๋ยวก็ตรวจสอบรายชื่อแล้วกันนะครับ งานชิ้นนี้ใครยังไม่ได้ส่ง ทำที่เครื่องได้ แต่ต้อง present โปรแกรมให้ฟังด้วย นะครับ ใครที่ไม่มีคะแนนในช่องนี้นะครับ ต้อง present คะแนนให้ฟังด้วย อ่าแค่นี้นะครับ ชิ้นที่ห้าแค่นี้นะ